ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของประสบการณ์การมาถึงญี่ปุ่นในวันแรกนะครับที่อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับภาษาการเดินทางรวมไปถึงเรื่องของการปรับตัวในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้หนุ่ยก็เคยที่จะได้ทำคลิปของ Nui san in Tokyo ไปแล้วแหละใน episode ที่1หรือที่2อะไรอย่างนี้เลยนะครับก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะไปดูเป็นภาพบรรยากาศอะไรด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูใน episode ตรงนั้นได้นะครับแต่วันนี้หนุ่ยก็จะมาแบบเล่าคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะนั่งฟังตอนเช้าอะไรกันแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังเตรียมตัวมาที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเป็นเรื่องราวขำๆนะครับในการที่จะ แบบว่าฟังสำหรับประสบการณ์ของตัวหนุ่ยเองเนาะตอนนั้นก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งที่2ของหนุ่ยนะครับในการที่จะเดินทางมาที่ ต่างประเทศ มันก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้หนุ่ยเคยไป สั้นๆนะครั้งหนึ่งที่มาเลเซียในการประชุมวิชาการนะครับตอนสมัยที่ช่วงรอระหว่างการที่จะมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละนะครับซึ่งก็ก่อนหน้าการเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นไม่นานมากนักนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่า6ชั่วโมงอะเนาะมันก็เป็นไฟล์ที่ยาวที่สุดในชีวิตของหนุ่ยแล้วแหละนะครับหลายคนอาจจะแบบยาวกว่านั้นแต่ว่าอันนี้คือยาวที่สุดในชีวิตของหนุ่ยละหนุ่ยก็ได้แบบตื่นเต้นอะเนาะด้วยความที่ตื่นเต้นที่การเดินทางแล้วก็มาอยู่ระยะยาวด้วยนะเราก็ แทบจะไม่หลับเลยอะหลับน้อยมากรู้สึกว่าพักผ่อนน้อยนะครับอยู่บนเครื่องบินตรงนั้นนะครับก็อยากจะมองวิวอยากจะแบบพออาหารมาเสิร์ฟอะไรเงี้ยเราก็อยากจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้หรืออะไรเงี้ยก็เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นนะครับแล้วคราวนี้ก็ หลังจากนั้นก็ลงจากเครื่องบินใช่ไหมครับก็ไปที่ ตรวจคนเข้าเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการรับบัตร Resident Card อะไรพวกนี้ที่มันเป็น Zairyu Card หรือว่าเป็นบัตรประชาชนที่เราเอาไว้ใช้ตอนอยู่ที่ ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นบัตรประชาชนใบหนึ่งเลยนะครับใช้ทำเอกสารทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยบัตร Resident Card มีความสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ คราวนี้เนี่ยก็ การที่จะรับ Resident Card เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมา แล้วก็มาเป็นนักเรียนในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะต้องขอในส่วนของ permit เรื่อง part time ซึ่งมันก็มีความสำคัญมากๆนะครับ permit เรื่อง part time ถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะทำงาน part time ในประเทศญี่ปุ่นแต่ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาจำกัดนะให้มันแบบไม่ไปเบียดเบียนช่วงเวลาในการเรียนอะไรต่างๆของเรานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะทำจริงนะครับก็อาจจะต้องพูดกับทาง ฝ่ายที่เขาทำบัตรตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นตรงนั้นเลยเพื่อที่จะแบบไม่ต้องมายุ่งยากในภายหลังแต่อันที่จริงแล้วสมมุติถ้าหากว่าเราพลาดตรงนั้นเราก็สามารถที่จะมาติดต่อกับทางเขตก็ได้หรือว่าจะมาติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยบางทีเขาก็จะมีแบบหน่วยที่เขาเอาไปรับทำให้อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็ ต่อมานะครับก็เดินทางมาการเดินทางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับพูดถึงอากาศก่อน อากาศตอนนั้นอะตอนแรกอะที่หนุ่ยคิดไปอะ หนุ่ยคิดว่ามันน่าจะมีอากาศเย็นประมาณหนึ่งก็ใส่แบบเหมือนเป็นเสื้อกันหนาวคลุมชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูจากสภาพอากาศคือในฐานะคนไทยอะสมมุติแบบอารมณ์มัน20กว่าองศาอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันก็หนาวอะมันก็เย็นแล้วอะใช่ไหมเพราะว่าเมืองไทยเรามัน30กว่าองศาแต่ว่าพอไปถึงจริงๆแล้วอะอุณหภูมิ20กว่าองศาของเขาอะอย่างเช่นตอนนี้นะครับ20กว่าองศาเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เย็นขนาดนั้นอะรวมถึงถ้าหากว่าวันไหนที่แบบแดดออกแรงๆนะแบบร้อนมากครับร้อนเหมือนเมืองไทยเลยแล้วแบบ ก็ หลังจากนั้นก็ต้องอาจจะต้องถอดเสื้อกันหนาวตรงนั้นนะครับเอาออกมานิดนึงเพราะว่าแบบอากาศมันร้อนมากจริงๆแล้วก็พอมาถึงการเดินทางนะเนื่องด้วยว่าเราเดินทางระยะยาวใช่ไหมครับเดี๋ยวก็จะมีแบบพวกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่แล้วก็กระเป๋าเดินทางใบเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็กระเป๋าสะพายอะไรประมาณนี้แบบหลายใบอยู่พอสมควรนะครับก็ มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรอะไม่ มันของสัมภาระมันเยอะอะมันเขาเรียกว่าอะไรอีลุงตุงนังเหรอ <laughs> มันเต็มไปหมดอะแล้วการเดินทางอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมครับ หรือก็ไปมันก็ ถามว่ามันลำบากมากไหมมันก็มีทางให้ไปอยู่นะครับแต่คราวนี้เวลาเดินทางเนี่ยหนุ่ยก็ขึ้นรถไฟนะครับเป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นการมาครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นด้วยก็ดูตอนแรกก็กะว่าแบบน่าจะได้นะใช่ไหมแล้วก็ดูตัวแผนที่ที่เขาแบบเป็นเส้นทางรถไฟในประเทศญี่ปุ่นใน Tokyo อะไรตอนนั้นนะก็ พอดูป้ายรถป้ายแบบพวกเส้นทางรถไฟแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะนี่เราจะต้องไปที่ไหนเราต้องไปทางไหนหรือว่าอะไรยังไงแบบเส้นทางรถไฟอะไรเงี้ยแบบงงมากนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่มานะตอนนั้นก็แบบ เอ๊ะ รู้แล้วแหละว่าสถานีปลายทางเราคืออะไรแต่หาไม่เจอเลยแล้วแบบคือดูเส้นทางรถไฟดูอะไรเงี้ยก็ยังแบบไม่ค่อยไม่ชินเลยอ่ะงงมากๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าแบบ ตอนแรกอะว่าจะลองสุ่มๆไปแต่ว่านึกไปนึกมาเอ๊ะมันเราก็จะเสียเวลานะเพราะฉะนั้นก็รวบรวมความกล้าแล้วก็ลองไปถามทางสตาฟนะครับถึงแม้ว่าแบบสตาฟเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอะไรได้มากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเขาก็ค่อนข้างที่จะบริการดีเนื่องจากว่ามันเป็นสนามบินด้วยแหละมั้งนะเพราะฉะนั้นนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับสามารถที่จะเดินเข้าไปถามได้เลยว่าถ้าหากว่าเราอยากจะไปสถานีนี้เนี่ยเราต้องไปขึ้นรถทางไหน อันไหนยังไงให้เขาแบบช่วยเหลือเราอะได้นะครับเขาก็สตาฟเขาก็บอกดีนะครับแบบไปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถไฟตรงนี้ได้เลยนะไปซื้อตั๋วอะไรตรงนี้เรียบร้อยนะหน่วยก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับแล้วก็ ประสบการณ์วันแรกนะครับแบบเหมือนเข้าไปที่สถานีแล้วแบบเราลากกระเป๋าแบบใบใหญ่อะนะแล้วเราก็มองไปข้างหน้าปรากฏว่าแบบในโตเกียวมันเป็นช่วงตอนนั้นมันเป็นช่วง rush hour ด้วยแบบ 8 โมง 9 โมงอะไรเงี้ยแบบ7 โมงถึง 9 โมงราวๆช่วงนั้นนะครับ มันก็จะแบบคนอ่ะจะเดินไม่เชิงเดินอ่ะแต่แบบเป็นวิ่งเลยนะครับแบบเยอะมากๆแล้วหนุ่ยก็แบบเหมือนยืนอึ้งอ่ะไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้คือตัวหนุ่ยเองอ่ะก็ไม่ได้เข้าแบบ ไม่ได้ใช้รถไฟในกรุงเทพอะไรอย่างนี้บ่อยด้วยอ่ะส่วนใหญ่ก็เดินทางรถเมล์เดินทางด้วยเรือไปที่มหาวิทยาลัยอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าแบบพอมาอยู่ตรงนี้แล้วแบบเอ๊ะ นี่มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่แบบคนแบบเหมือนวิ่งกันแบบ เหมือนผ่ากันไปผ่ากันมาเหมือนเป็นเมืองชิบูย่าทุกคนเหมือนชิบูย่าในรถไฟอ่ะ ในสถานีรถไฟอ่ะ ก็เยอะมากๆนะครับ ตอนนั้นก็เลยแบบ ตัดสินใจถ่ายรูปไว้เลยนะว่าแบบอันนี้เนี่ยคือภาพแรกที่แบบภาพจำที่ชัดเจนมากๆว่า นี่คือญี่ปุ่นแล้วนะนี่เราถึงญี่ปุ่นแล้วนะอยู่ถึงโตเกียวแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยก็ ค่อนข้างที่จะช็อกพอสมควรนะครับหลังจากนั้นก็แต่สุดท้ายแล้วหนุ่ยก็ตัดสินใจฮึบแล้วก็เดินฝ่าไปเลยแบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เดินฝ่าออกมาได้แล้วก็เดินทางมานะครับการเดินทางเนี่ยมันก็จะมีรถด่วนรถธรรมดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งหนุ่ยอ่ะสถานีที่หนุ่ยต้องการมามันต้องไปรถธรรมดาทุกคนถ้าเป็นรถด่วนเนี่ยมันจะเลยนะครับแล้วมันก็เลยไปจริงๆด้วยมันเลยไปที่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับซึ่งมันเป็นสถานีที่หนุ่ยไม่ได้ต้องการเพราะว่าหอหนุ่ยมันจะถัดจากสถานีนั้นน่ะสถานีนึงนะครับซึ่งเขาไม่จอดเนี่ยตอนแรกก็เลยแบบ อ่ะ ก็เลยต้องลากกระเป๋าลากกระเป๋าไปลากกระเป๋ามามันก็จะมีจังหวะที่แบบกระเป๋าล้มดังปั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คนในสถานีก็หันมามองกันอะไรเงี้ยก็แบบตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วแบบเขินเขินเขินมากๆแล้วก็แบบต้องรีบอ่ะลากไปอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ได้มาเจอกับอาจารย์อ่ะลากมาไม่ใช่สิไปเจอกับหอก่อนไปเจอกับหอไปเจอกับเพื่อนแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์ไปเรื่องกรอกเอกสารอะไรต่างๆเหล่านี้แบบอ่ะอันนี้ก็อาจจะแบบเป็นรายละเอียดยาวๆอะไรต่อไปก็อาจจะมาเล่าเป็นประสบการณ์ใน part ต่อๆไปนะครับก็สำหรับประสบการณ์ในช่วงวันแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหนุ่ยเดี๋ยวก็ถ้าหากว่ามีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาพูดต่อใน episode หน้าต่อๆไปนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือว่าอยากจะให้หนุ่ยพูดอะไรเพิ่มเติมก็เช่นกันนะครับมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย